เข้าวัดทางออกวัดนะ
นะเหลือสามสิบสี่กองบุญขอสามสิบสี่กองบุญกองบุญละหนึ่งร้อยบาทสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อโปรดโปรดเมตตาโปรดเรียกทรัพย์โปรดซื้อง่ายโปรดขายคล่อง
ของขายเยอะแยะเลย มีหมูสะเต๊ะด้วย
โปรดแคล้วคลาดปลอดภัยเพียงรวย
ศิษย์เก่าวัด
เหลือสามสิบสี่กองบุญลูกเหลือสามสิบสี่กองบุญขอสามสิบสี่กองบุญเอาเหลือสามสิบสามกองบุญลูกเหลือสามสิบสามกองบุญลูกจ๋าเออฟังทางนี้ใครอยากร่วมบุญกับหลวงพ่อเหลือสามสิบสามกองบุญลูกขอทุนหนึ่งร้อยมีตามศรัทธาก็สร้างได้ลูกสร้างโบสถ์ก่อนลูกก่อนจะขึ้นไปโบสถ์สร้างโบสถ์ก่อนลูกจ้าอ้าวเหลือสามสิบสามเอ่อโยมกำลังอธิษฐานเหลือสามสิบสอง
เออเดี๋ยวไปทำบุญก่อนนะ โอ้ยมีตัวแมลงนี่เนี่ย งานที่วัดอุเทนถวายบางพระค่ะ มีฮิปโปด้วย โอ้ตัวแมลงเยอะแยะ ไปหาห้องน้ำ
ลูกจ๋า เดินตรงมาดูเปิดกระเป๋ามีเหรียญไหม มีเหรียญไหมมีแบงค์เก่าๆไหมใส่บาตรสร้างโบสถ์ก่อนเลยลูกเหลือสามสิบสองกองบุญ เหลือสามสิบหนึ่งกองบุญ เหลือสามสิบหนึ่งกองบุญ
ห้องน้ำ
เหลือสามสิบหนึ่งกองบุญลูกกองบุญละเล็กละน้อยลูก
คนเยอะค่ะคนเยอะ
ใครมีร้อยขอร้อยลูก
วันแรกของวรณันนะคะ
ขอร้อยสร้างโบสถ์ด้วยกันกับหลวงพ่อโปรดโปรดเมตตาโปรดเมตตาโปรดที่ง่ายขายคล่องโปรดแล้วข้าปลอดภัยเพียงเหลือสามสิบกองบุญ
คนเยอะแยะหมดเลย
เหลือสามสิบกองบุญเหลือสามสิบกองบุญเหลือ
จะมีรถรับส่ง
ยี่สิบเก้าอุจกละเหลือยี่สิบเก้ากองบุญ
มีรถรับ
เหลือยี่สิบแปดกองบุญ
นี่มีรถก๊อฟรับส่ง
เหลือยี่สิบแปดกองบุญลูกจ๋ามาสร้างโบสถ์เหลือยี่สิบเจ็ดกองบุญเหลือยี่สิบเจ็ดกองบุญเหลือยี่สิบหกกองบุญเหลือยี่สิบหกกองบุญ
ศิษย์เก่าโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย โอ้นี่
ลูกจ๋าเดินตรงมาใส่บาตรสร้างโบสถ์ด้วยกันลูกมีน้อยใส่น้อยมีเหรียญใส่เหรียญลูกก่อนจะขึ้นไปปิดทองเนี่ยหนูสร้างโบสถ์นะ เออหลวงพ่อนับแล้วเหลืออยู่ที่สามสิบกองบุญลูกนะเหลือสามสิบกองบุญใครจะร่วมบุญกับหลวงพ่อโปรดเมตตาโปรดเรียกทรัพย์โปรดปลอดภัยแคล้วคลาด เออสาธุลูกมาชั่วโมงนี้ทำบุญกับหลวงพ่อหลวงพ่อจะลงไปฉันน้ำใครช่วยหลวงพ่อหน่อยเร็ว เออสามสิบกองบุญเองช่วยหลวงพ่อไปฉันน้ำลูกเดินตรงมาลูกเดินตรงมาจ้ะมีเหรียญเอาเหรียญลูกเปิดกระเป๋าลูกเปิดกระเป๋ามีเหรียญมีแบงค์ลูกมีแบงค์ลูกมีเหรียญมีแบงค์มาใส่บาตรสร้างโบสถ์ก่อนจะขึ้นไปปิดทองนะ เออก่อนจะขึ้นไปปิดทองใส่เหรียญใส่แบงค์สร้างโบสถ์ลูกเหรียญสามสิบกองบุญลูกจ๋าใครมีทุนมารับน้ำเข้าหลวงปู่เหตุลูกสาธุเอาเหลือยี่สิบเก้ากองบุญ เหลือยี่สิบเก้ากองบุญลูกช่วยมาหนึ่งบุญลูกจ๋าก่อนที่ไปข้างบนสร้างโบสถ์ก่อนลูก